กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของเที่ยวกับธรณ์ประจำวันนี้นะครับพี่เล็กโอภาสปฏิมานุกเกษมดร.ธรธำรงนาวาสวัสดิ์และผมเกษตรชนะเสรีชัยพาคุณผู้ชมไปเที่ยวพร้อมกับหนังสือเล่มนี้ครับพาหวานใจไปโตเกียว
ไปโตเกียว
เล่มที่พี่เล็กถืออยู่เป็นผลงานในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ของดร.ธรธำรงนาวาสวัสดิ์นะฮะใครที่กำลังอยากจะไปญี่ปุ่นซึ่งช่วงนี้คนไทยไปกันเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเขาจะพิจารณา
อืม
ทำวีซ่ากันขึ้นมาใหม่แล้วรีบๆไปซะ
หนาปึก เล็กโชว์ความหนา
หนัก กี่หน้านะจ๊ะสามร้อย
มีดีวีดีด้วยนะเออลืมบอกไป
สามร้อย สิบแปดหน้า
ทั้งรวมรวมปกด้วยแล้วก็คูณสิบเข้าไป
รวมปก อ่า
มี ดี วี ดี ด้วยนะหนังสือเล่มนี้เป็น ดี วี ดี ที่เราพูดคุยกันในรายการแต่ว่าในเนื้อหาใน ดี วี ดี จะแตกต่างจากที่เราคุยกันตรงนี้
ใช่
อาจารย์ทอบรรยาย
หน้ามือหลังมือเลย
ตรงนั้นไม่ค่อยมีสาระอะไร
นะฮะเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ที่โตเกียวแล้วก็คุณผู้ชมจะไปงานหนังสือก็ซื้อได้นะครับราคาลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ถามนิดนึง เวลาถ้ามีใครไปโตเกียวเนี่ยเราหรือไปญี่ปุ่นเราควรจะฝากซื้ออะไรเป็นเป็นของฝากอะ
อยากได้แบบ ตัดเพื่อน
เอาไม่ตัดเพื่อนดิเอาจริงๆนี่ มีอย่างเช่นถ้ามีคนไปโตเกียวแล้วบอกอยากฝากฝากซื้ออะไรไหมนึกไม่ออกควรจะฝากซื้ออะไรดี
บุหรี่
ไอโฟน หก ก็หิ้วไม่ได้เพราะว่าเขาบอกว่าผิดกฎหมาย
เขาเดี๋ยวนี้เขาต้องไป
อืม
ฟรีซ
ฮะ
ไม่รู้เหรอที่เอาไปแช่น้ำแข็งแล้วก็ทุบโป๊ะ
ให้มันแตก
อืม
อืมไม่เอาดิเอาเอาเอาญี่ปุ่นเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็ซื้อช็อกโกแลตซื้อ
โตเกียวบานาน่า
ช็อกแอร์เป็น
โอ้โหอย่าได้โปรดเลยน้องเอ้ย
ร้อยเป็นในมันฝรั่งชุบช็อกโกแลตอะไรเงี้ย
โต โตเกียวบานาน่านี่เป็นอะไรที่ผมไม่เข้าใจว่าคนชอบ
มันฝรั่งเคลือบช็อกโกแลตเหรอ
อ่า
เออ
อะไรคิทแคท
โตเกียวบานาน่าอย่าซื้อเลยเพราะว่า
อืม
ซื้อกล้วยกินดีกว่า
อืมแล้ว
กล้วยเมืองไทยอร่อยกว่าเยอะ
ก็ไม่รู้ก็คือก็ถามไงว่ามี
มันฮิตมาก
คิด
อะไร
ตอนนั้นน่ะตอนหลังก็เบื่อแล้ว
แคทเหรอ ไม่อร่อยเลยไม่ได้เฉยๆ คุณผู้ชมอาจจะชอบก็ได้ผมว่าไงๆผมก็ยังบอกมันไม่อร่อยอยู่ดีไปซื้อกล้วย กล้วยเล็บมือนางกล้วยร้อยหวีที่ศาลเจ้าพ่อช้างใช่ไหม
แย่งลิงกินเหรอ
เจ้าพ่อหินช้างที่ชุมพร
เออเจ้าพ่อหินช้างที่ชุมพรอร่อยกว่าเยอะ
แล้วแล้วสรุปเราจะซื้ออะไรฝากซื้ออะไร
อืมคิดแคทมันผมไม่ว่ามันก็โอเคแต่ผมเป็นผมเหรอ ผม
มีพิคาชิโอเคลือบ
เออไอ้นั่นครับพิคาชิโอเอ่อวาซาบิ
วาซาบิก็อร่อย
เป็นห่ออันนั้นอร่อยอันนั้นใช้ได้
อืม
อ่าแล้วก็ ต้องฝังเงินนะป่ะ
เป็นของ
เอาดิ
ของกินใช่ไหม
ไม่รู้แล้วแต่
ของกินกินก็ใส่ขาดใส่ไอ้ไทเกอร์
อ๋อรองเท้า
อ่าหรือกระเป๋าแต่ถ้าเกิดเอาแบบนิดๆหน่อยๆพอให้
อืม
แซลมอน
แซลมอน
ผมซื้อ
<laughs> ยกเป็นตัวเอาเอาเป็นไม้
ผมก่อน
มันจะเอากลับมายัง
ก็ได้อะ
ครับก่อนผมยกไปเป็นตัว
ไงเล่า
แซลมอน
เลยอร่อยมาก
มันจะเอากลับมายังไง
กิน ช่างมันดิ
มันก็คงเน่ากันหมดพอดีอะ
ไม่ไม่มันย่างเกลือแล้วมันแช่เกลือแล้วเหมือนปลาเค็ม
อ๋อแล้วก็เอ่อใส่ถุง
อืม
ไม่มาเป็นตัวเลยแล้วก็ใส่ห่อเป็นดุ้น
แรปมา
ไม่แรปเลยเขาทำเป็นห่อให้เรียบร้อยปิดหัวปิดท้ายซีลอย่างดี
อืม
อ
แต่
อืม
ืม
กระเป๋าต้องใบใหญ่หน่อย
อืมอร่อย
อืมลากมาเลยโหลดมา
ต่อครับ
ไปดูภาพที่โตเกียวกันต่อฮะ ยังอยู่ในพิพิธภัณฑ์ชื่ออะไรนะพี่เล็ก
อืมอะไรเป็นธรรมชาติ
พิพิธภัณฑ์ไทเคชิ เออ
ทาเคชิ
มั่วใช่ไหม
มั่วใช่
หัว
ช่างมันเถอะมันอยู่ใน
เจอที่โออิโนะ
อุเอโนะฮะ
สวนสวนเอ่อ
นี่เต่า เต่า
เด็กเห็นคงร้องหูหูหูนะ
นี่เสือ
อืม
เออมันจะแบ่งความเขาเรียกอะไรวะแบ่งสัตว์เป็นกลุ่มๆนะฮะถ้าเกิดไม่มีหนังสือผมใช้ไม่ได้ไม่รู้เรื่องเลยครับต้องบอกว่าผมเน้นตรงนี้ไว้โดยเฉพาะเพราะว่าตรงส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม
มีเสือเขี้ยวดาบ
ใช่เสือเกี้ยวดาบมี
แมมมอส
ช้างเห็นไหมกว่านั่นวัวยักษ์ควายดึกดำบรรพ์
อืม
นะฮะส่วนใน ช้างพวกนี้เนี่ยบางตัวก็หน้าหน้าตาแปลกๆทั้งนั้นนี่ตระกูลช้างคุณผู้ชมอาจจะคิดว่าช้างหน้าตาเหมือนช้างไม่จำเป็นนะฮะช้างโบราณเห็นไหม
อืม
อันนี้เคี่ยวลงเอาไว้ไถ อ่า
อืม
อ่าไว้ไถนาไถอะไรพวกนี้ฮะ
โอ้
ส่วนอันนี้เอาไว้ขุดปลวก
<laughs> ขนาดนี้กินปวก
อย่าเชื่อนะครับคุณผู้ชม
นี่นี่ นี่อันนี้อะไรอันนี้แมมมอสใช่ไหม
อ่าไม่มาเลย
ไอ้บอกอยู่ในหนังสือจำไม่ได้
ไม่บอกอะไรเล่า
มันจำไม่ได้แมมมอสมัน
ใช่
ช้างโบราณมันมีหลายตัวไอ้แมมมอสคนรู้จักแต่แมมมอสนั่นน่ะมันมี
เนี่ยเนี่ย เออ
อืม
ไดโนเทเรียมมีด็อกเกโทเรียมอะไรมีตั้งหลายตัว
มีงวงสั้นงวงยาว
ไอ้นี่แรดแรดแบบมีสองเขาส่วนไอ้นี่เป็นเออเขาเรียกอะไรวะอูฐยักษ์
อืม
เป็นสัตว์
เราเพิ่งผ่านวันแรดโลกไปนะ
เออใช่ผ่านไปเมื่อวานนี้สองวันก่อน
อืม
แต่ไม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 ่ใช่สองวันในปฏิทินคุณผู้ชมนะฮะในปฏิทินผมที่อัดกันอันนี้เห็นไหมงงเขายาวเป็นปีศาจเป็นเป็นควาย
โอ้ เป็นวัว ควาย
อ่าอ่าเป็นเขาเรียกว่าควายโง่ซ้ำซากอ่า
ทำไมอ่ะ
<laughs> คิดเองแล้ว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนี่ลิ้นนี่
อ๋อนึกว่าเป็นชื่อทาง วิทยาศาสตร์
ก็คิดเอาเองแล้วกันอยู่ในหนังสือครับใครยังไม่นั่งจำใครนั่งไปออกรายการมันให้ดูไปเรื่อยๆนี่ดูซี่โครง
อืม
อันนี้ของจริงป่ะ
จริงทั้งนั้นอันนี้เป็นเขาเรียกอะไรเอ่อหลุมขุดที่คนญี่ปุ่นไปขุดมาเห็นไหมฮะอันนี้ของจริง
โอ
นะฮะพอขุดมาก็มาเรียงให้ดูว่าสมัยก่อนเป็นไงนี่พวกบรรพบุรุษของเราจะมีกะโหลกให้ดูแต่ละสายพันธุ์ว่าพวกนี้อ้ยู่พันธุ์ไหนพวกนี้อยู่พันธุ์ไหนนะครับพันธุ์ไหนที่เสียชีวิตไปบ้าง
้ โอ ภาษาที่เขามีอธิบายอยู่ตรงนั้นเป็น
โอ้ยเข้าใจสบาย
ภาษาญี่ปุ่นหรือภาษาอังกฤษ
ญี่ปุ่น
อาจารย์เข้าใจว่าอาจารย์รู้มาก่อน
อันนี้เป็นเรือ รู้ผมรู้อยู่แล้วมันไม่ต้องบรรยายฮะเพราะว่าของพวกนี้ผมรู้อยู่แล้ว
เออ อือฮึ
เอ่อนี่เป็นแพของ
คนสมัยยุคหิน
ใช่ที่ล่องเรือตอนที่พระ
อันนี้ทำอะไรเนี่ย
พระเจ้าท่วมโลกไอ้นี่ทารากำลังโชว์ว่าขาของสัตว์เลื้อยคลานกับขาของไดโนเสาร์ต่างกันเพราะงั้นไดโนเสาร์ ไม่ใช่เป็นต้น
อือฮึ
บรรพบุรุษของสัตว์เลื้อยคลานเห็นไหมฮะขาของสัตว์เลื้อยคลานจะแบ่งออกข้างๆขาของไดโนเสาร์จะตรงเหมือนขานก
เหมือนขาคน
อื ม
หยุดนิดนึงฮะ
อ้าวไม่ถูกฮะ
เล็ก
เรียกยืน
ยืน อ่ะ
อ่า
นะฮะ
ดูอะไรอาจารย์
ถ้าเกิดเป็นไดโน
ดูดูเท้าใช่ไหม
ถ้าเกิดเป็นไดโนเสาร์ดูขาดูขาถ้าเกิดเป็นไดโนเสาร์เนี่ยขาจะตรงเหมือนขาไก่อะเคยเลี้ยงไก่ชนไหม
อ่า ไม่เคย
อ่านั่นแหละเหมือนกันนะนกไก่เนี่ยขาจะตรงแต่ถ้าเกิดไปเดินเห็นไหมเล็กเดินไปนิดนึงถือนี่ไปด้วยถือไม้
อืม มัน อ่ะ
ถือดิถือดิถือ
ลอยไปด้วย
อ่ะ
อ่าเดินไป
ถือ
เดินตรงนี้
ทำอะไรที่เออเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยจะเดินตรง
อ่า
เดินแบบ
อืม
ๆเดินแบบตรงๆไงเดินแบบไก่เดินแบบเดินแบบนกกระสา
อ่าเดินตรงๆธรรมดา ย่างก้าวธรรมดานั่นแหละ
อ่าแต่ถ้าเกิดเป็นสัตว์เลื้อยคลานอะ
อ่า
โอ้โห ทำไงอาจารย์
เงยย่อๆลงหน่อยได้
เดิน
ย่ออย่างนี้
กางขาออก
อ่า
กางอย่างงี้
เออ
อ่า
อ่าแล้วก็เดินอ่ะ
อ๋อเดินอย่างนี้
เ
อ๋ออันนี้เดินอันนี้
อ๋อ
ออมันจะเป็นขาอย่างงี้เข้าใจไหม
เดินแบบอะไร อันนี้ อันนี้แบบอะไร
อืมฮึ
เดินแบบเพี้ย ก็จริงๆอ่ะ
เดินแบบจระเข้อะพูดง่ายๆ
เออ
อ๋อ
เออ
เอออย่างงั้นน่ะเข้าใจไหมขามันจะเป็นอย่างนี้อ่า
แหมอาจารย์
อื
แต่ถ้าเกิดนี่ก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมหนังสือเราเจ๋ง
มอืมอืมอืม อืม
อืม
กิ้งก่าอะไรก็ได้
วันนี้พี่เล็กต้องรับค่าตัวสองเท่านะฮะ
ต่อได้
ใช่
โอ้ยนานๆจะทำอะไร
เดินออก
เกินมายังไม่เคยขยับจากเก้าอี้ตัวนี้เลยต่อเลยต่อเลยนี่อะไรวะเนี่ย เห็นไหมเห็นไหมขาอย่างที่ผมบอกเห็นไหมขาตกขึ้นมาอย่างนี้นี่จะขาสัตว์เลื้อยคลาน
อ่า อ่าฮะ มันจะเป็นพวกเหมือนกับกิ้งก่า
ซึ่งวิวัฒนาการเนี่ยหลายคนบอกว่าไดโนเสาร์คือเหี้ยโบราณเนี่ย
อืมฮึ
โปรดกรุณาเข้าใจว่าไม่เกี่ยวคนละเรื่องกันเลยยุคนั้นก็มีจระเข้ยักษ์มีอะไรแต่แล้ว
ไม่ใช่ อย่างนี้บรรพบุรุษของเราก็เป็นไดโนเสาร์สิฮะ
นกมามาที่นกของเราอะเฮ้ยของเราโนอาเออ
อ๋อ
อืม อ่านี่
นี่
รัสเซลโคเหรอฮะ
เออใช่นั่นนะเออนี่เขาเรียกว่า
<laughs>
อะไรวะ ตัวอะไรนี่นิ่นลิ้นหรือนิ่ม
อ่าริมหรือนิ่ม
มันชื่อลิ้นนี่เหรอ
ใช่
ลิ้นนะฮะตัวลิ้นนะฮะอ่าแต่เดิมทีเนี่ยมีเกราะกระดูกมันจะเปลี่ยนเป็นเกราะเห็นไหมแล้วตรงหางมันเนี่ยจะมีตุ้มๆเอาไว้ตีกระบาลกิ๊ก
ตัว
นะฮะผัวเวลาจับได้กิ๊กพวกลิ้นเนี่ย
อือฮึ
อ่า
ชอบนะฮะส่วนข้างหลังนี่เป็นไดโนเสาร์ที่โหลที่สุด
เซ็กโต
เรียกว่าสเตโกซอรัสอันนี้เป็นไดโนไดโนเสาร์ห้าดาว
ทำไมอ่ะ
มัน
มันเหมือนไก่ย่าง
มันหมุน ใช่ มันจะหมุน
มัน มันหมุนทำไรอาจารย์
หมุนโชว์หมุนโชว์ใช่ไหม
หมุนโชว์ไงพี่เล็กจะได้
อ๋อ อ๋อเห็นรอบรอบตัวมัน
ใช่มันจะหมุนโชว์ได้มันมีมันไม่ใช่มีแค่ตรงๆอย่างเดียวนะฮะคุณผู้ชมมันจะมีโซนเนี่ยเห็นไหมโซนพวกนี้เนี่ยเห็นไหมนี่หมุนกันมาหมุน
อ๋อ อ่า
อ
อ่า
หมุนโชว์ว่าดูจากข้างล่างเป็น
ื ม
อื
ยังไงเห็นไหม
นะ
ม
ขาเป็นยังไงด้านข้างเป็นยังไง
ถึง มันคือที่มาของไดโนเสาร์ห้าดาว
อะไรเงี้ย
อืม
ใช่มีหางสามารถหมุนได้หมุนไปหมุนมาได้นะฮะทัดชอบมากเพราะว่าอ่ามันมันมีอะไรเคลื่อนไหวได้
อืม
ส่วนพวกนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของจุดกำเนิดอย่างที่ คุณเมย์ถามเมื่อกี้ว่าแล้วคนมาจากไหนพวกนี้จะเป็นพวก ดี เอ็น เอ นะฮะพอดูเสร็จปุ๊บจับคนร้ายได้เลยอ่า
เหรอ
อาจจะเก่าไปหน่อยสำหรับคุณผู้ชมเมื่อรายการเราอัดตอนล่วงหน้านะครับ
ผมก็เห็นปิดทั้งเกาะยังไม่เห็นเจออะไรเลย
อ่า ก็นั่นไงแล้วนั่นตัวนั้นถ้าหาเจอได้ก็เจอแล้วนะฮะ
อืม
ก็จะได้รู้ว่า ดี เอ็น เอ คืออะไรหน้าตามันเป็นยังไงผึ้งตัวเดียวนี่จะเป็นผึ้งส่วนใหญ่ผึ้งก็จะใช้วิศึกษา ดี เอ็น เอ ว่าเพราะว่าผึ้งทุกตัวจะมาจากแม่ตัวเดียว
อ๋อ
นะฮะแล้วก็จะมีอันนี้อะไรวะเนี่ยอ๋อนี่เจ๋งมากเลยเป็นห้องโลกใต้ทะเล
เดี๋ยวนะ อืม
พี่เด็กเห็นไอ้ที่เด็กๆมันจับกันไหม
สามอัน ไม่ทันมองครับ
ไอ้นี่หมุนๆคล้ายๆกับกล้อง
อ๋อ
กล้องพวกนี้เนี่ยหันไปตรงไหนนะเล็งไปไหนสมมุติผมเล็งแมนต้าเนี่ยกดปุ่มโป๊ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ อืมอืม
ไอ้ตรงนั้นมันจะขึ้นมาเป็นจอเป็นคลิปแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับแมนต้ามาเลยเพราะงั้นเราสามารถหมุนเล็งสัตว์ต่างๆได้เลยว่าชอบตัวไหนเราก็เล็งไปเห็นไหมฮะเนี่ยเนี่ยกล้องเนี่ยเห็นไหม
อ๋อ อืม เล็ง แล้วก็ข้อมูลก็จะมาออกตรงจอเรา
เนี่ยอ่า
อืม
เด็กก็สามารถเล็งเด็กสนใจตัวไหนก็เล็งได้หมดปลาทูน่งทูน่า
อืม
หรือแมนต้าหรืออะไรพวกนี้ในห้องนี้จะทำให้มันเหมือนกับแบบจำลองของโลกในทะเลซึ่งเต็มไปด้วยสัตว์ต่างๆนะฮะเราก็แล้วก็มีข้อมูลต่างๆอยู่เต็มไปหมดไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่อยู่ในตู้หรือข้อมูลที่ ไอ้เมื่อกี้เป็นโจรโรคจิต ไม่รู้เห็นปิดหน้า คนญี่ปุ่นปิดหน้าเป็นเรื่องปกตินะฮะเพราะว่าโดยเขาเป็นหวัดเขาไม่อยากให้ติดใครนะฮะ
อืม
อ่าซึ่งปกติคนไทยก็ไม่ทำหรอก
คนใจชอบมีเพื่อน
อ่าเมื่อเราจามเราก็ต้องจามโป๊ะเสร็จแล้ว
คนไทยถ้าเห็นใครปิดหน้าเนี่ยจะรู้สึกน่ารังเกียจ
อันนี้เด็ดมากอันนี้ก็คือวาฬ เวลาวาฬอ้าปากถ้าเกิดจะไปดูวาฬต้องไปดูก่อนก่อนจะไปญี่ปุ่นก็ไปดูบางตะบูนอ่า
อืม
โอ
นั่งเรือไปดูวาฬบรูด้าเสร็จแล้วก็จะได้
้
อืม
รู้ว่าตอนที่มันอ้าปากหุบปากเนี่ยขากรรไกรมันเป็นอย่างไรนะฮะ
อ๋อ
จะเป็นเทคนิคของการโชว์ให้ดูว่าตอนที่มันยกขากรรไกรขึ้นมาตอนจับปลาเนี่ยมันใช้ลักษณะแบบไหนอีกแบบหนึ่งเป็นวาฬพวกวาฬเพชฌฆาต
อืม
อืม
จะเป็นวาฬที่มีเขี้ยวมีฟันเพราะฉะนั้นอีกแบบหนึ่งมันก็จะมีการใช้ขากรรไกรที่
ฮะ
ต่างกัน
อืมฮึ
เฮ้ยสนุกถูก นี้จะเป็นระบบนิเวศต่างๆนะฮะระบบระบบนิเวศของป่าไม้ของทะเลทรายของต่างๆจะเป็นโซนโซนไปเข้าไปดูได้เลยจะมีสัตว์เปลี่ยนเป็นกลางวันกลางคืนได้มีเสียงร้องของพังพร เคยได้ยินไหม
ผมพอไม่เคยผมไม่เคย
<laughs> ก็ไม่ดูสิ
อาจจะร้องกิ๊ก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 อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อันนี้อันนี้เด็ดมากอันนี้เป็นต้นไม้ซึ่งต้นไม้ทั้งต้นเนี่ยเขาจะทำให้ดูเลยว่าที่ธารากำลังส่องอยู่นั่นคือแมลงต่างๆที่พบในต้นไม้ต้นเดียวเพราะงั้นเราจะรู้เลยว่าต้นไม้ต้นเดียวถ้าโดนตัดเนี่ยแมลงเป็นละเป็นร้อยๆชนิดเนี่ย
อืม
จะตาย
อ๋อ
เพราะเรามองไม่เห็นพวกนี้เนี่ยจะเป็นแมลงตัวเล็กๆที่อาศัยอยู่กับต้นไม้ต้นเดียว มีอยู่เยอะแยะมากมายแต่เรามองไม่เห็นพอเราตัดป่าต้นหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่ตายเฉพาะชะนีหนึ่งตัวแต่แมลงพวกนี้ก็จะตายหมด
อืม อืม
ส่วนโซนนี้เนี่ยเป็นโซนที่ อ่า
น่าจะเป็นแอฟริกา มีนกกระจอกเทศ
ไม่ใช่พี่เล็กอันนี้รวบรวมนกทั้งหมด
อ๋อส่วนนก
เป็นพวกนกหลักๆของโลกแล้วก็เป็นปลาหลักๆปูหลักๆเพราะฉะนั้นใครที่สนใจพวกนี้ไปดูต้นเฟิร์นต้นอะไรมีให้หมดเลยมีตัวอย่างให้ดูหมดเอาหนังสือไปเปิดดูได้เลยว่าตัวอะไรเป็นอะไรหรือสัตว์อะไรที่เราเคยได้ยินชื่อว่าเป็นยังไงเนี่ยสามารถไปดูกันได้นกกระจอกเทศตัวเท่าไหนนกคูกนกอินทรีหรือปลาเก่าๆปลาซีลาคานหรือ
อืม อืม อืมอืมอืม บวก
ปลาไหลอะไรพวกนี้มีให้ดูหมดผีเสื้อแมลงมีทุกอย่างรวมกันอยู่ในห้องเดียวเป็นห้องกลม
โอ้โห
นะฮะเพราะงั้นใครที่ชอบสัตว์ใครที่สนใจสัตว์หรือเด็กๆที่เรียนมสามมสามมสี่มห้ามหกที่เรียนชีวะเรียนอะไรพวกนี้เนี่ยก็สามารถมาดูตัวจริงได้ที่นี่ทั้งนั้นนะครับมีให้ดูหมดแค่นี้ผมก็ว่าคุ้มแล้วถ้าเกิดใครชอบสัตว์จริงๆเนี่ยนะยืนดูทีละตัวเนี่ยโอ้เยี่ยม
อืม อืม มันทำให้รู้สึกชอบแล้วอยากจะเรียนนะอาจารย์
นี่ไงเขาเรียกแร้ง
แรงนกอินทรีอะไรพวกนี้
แร้งคอนดอร์นกพับฟิน
อ่า
นกนางนวล มันจะมีหลายตัวบางตัวไม่ค่อยเห็นอย่างนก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 อะไรวะนกปากตีน ใช่ไหม
<laughs> นกอะไรนะจ๊ะ <laughs> มีปากช้อน
คล้ายๆกัน เอออะไรประมาณนั้นนะฮะ แร้งคอนดอร์หรือแม้กระทั่งเอ่อบางโซนเนี่ยก็จะเป็นโซนเกี่ยวกับเครื่องยนต์กลไก
อืม
เครื่องยนต์กลไกเด็กญี่ปุ่นเก่งทั้งนั้น
อ่า
นะก็ด้วยเหตุผลว่าเด็กเขาดูกันมาตั้งแต่เด็ก
อืม
ของเมืองไทยเราไม่เคยดูเราท่องแม่งตำราอย่างเดียวท่องกันไปเรื่อยๆไม่มีอะไรทำก็ท่องจำอะไรก็ไม่รู้ชื่อสัตว์อย่างเงี้ยท่องจำภาษาละตินเยอะแยะมากมายเอ่อพวกเครื่องยนต์กลไกก็ศึกษาสูตรฟิสิกส์รถไฟสองคันวิ่งผ่านกันต้องโยนส้มให้อีกอันนึงซึ่งมันจะโยนทำไมผมก็ไม่เข้าใจนะฮะขณะที่เด็กญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ได้สนใจตรงนั้นเขามาศึกษาเริ่มจากดูว่ามันทำงานยังไง
อืม ดูของจริงเลย
ดูเขาทำงานยังไงแล้วค่อยกลับไปคิดว่า
อืม
จะ
อ๋อไอ้ที่มันทำงานได้แบบนั้นเพราะว่า
อืมจะมา
เออ
มันมีอะไรมา
อืม
ใช่ใช่เนี่ยมันต่างกันตรงนี้คุณผู้ชมมันต่างกันเยอะเลยแต่จุดตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ลูกเราเนี่ยอาจจะ
อืมอืม
อืม
ชอบอยากเป็นวิศวกรอยู่ดีไปบังคับให้เขาไปอยากทำวิศวะโดยที่วิศวะที่เราสอนมาตลอดเนี่ยมีแต่สูตรฟิสิกส์สูตรอะไรแล้วเด็กคนไหนมันจะอยากเป็นวิศวะแ
อืม ยัง อืม
อืมอืม
ต่นี่เขาดูมาตั้งแต่เด็กเขาก็โอ้สักวันฉันจะสร้างยานอวกาศอะไรเงี้ยหรือถ้าเกิดเป็นพวกเด็กชีวะก็สักวันฉันจะเรียนรู้เรื่องการปลูกต้นไม้เนี่ย
อืม
เรียนรู้เรื่องการขุด
แล้วอย่างอาจารย์ธรน่ะ อย่างอาจารย์ธร
ผมดูพวกนี้มาตั้งแต่เด็ก
อืม แล้วตัดสินใจมาเป็น อย่างอาจารย์ธรนี่เขาเรียกอะไรนะ
ไม่รู้ทำได้ทุกอย่าง
เกี่ยวกับทะเลเนี่ย
แต่ตอนตัดสินใจนี่รู้สึกจะเรื่องเกี่ยวกับ ซื้อรถมาแล้วไม่มีเงินผ่อน
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับ
ก็เลยต้องหางาน
ก็ต้องหาเงิน <laughs> ทำงานหาเงินมาผ่อนรถ
<laughs> อ๋อ
นี่ป่าเป็นเป็น
ประมาณนั้น
อืม
เป็นป่าโซนร้อน
อย่าเลียนแบบผมเลยฮะคุณผู้ชมผมชีวิตผมมันหลายอย่างนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย อ ป่าเขตร้อนมีหมดเลยเนี่ยเด็กชอบเลยนะคุณผู้ชมลองไปดูเนี่ยพาลูกไปเชื่อผม
อืม โอ้
อย่างแรกสุดคือหนังสือหนังสือเล่มนี้ไปก่อนจากนั้นอ่านในนี้ให้รายละเอียดแล้วก็ลองพาลูกไปชมก็จะเห็นต่างๆเยอะแยะมากมายมหาศาลซึ่งรายละเอียดเนี่ยจะมีอยู่ถี่ยิบอยู่ในนั้นนะครับอ่าเพราะว่าเล่มนี้ผมเน้นในด้านนี้สำหรับคุณผู้ชมที่อาจจะเคยซื้อพาลูกเที่ยวแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันคุ้นๆว่ะ
อือฮึ ใช่
<laughs> เออก็เตือนให้ทราบว่าเล่มนี้ละเอียดกว่า เพราะว่าเล่มนี้เจาะลึกญี่ปุ่นเนี่ยอย่างเงี้ยตัวกูดูเงี้ยไม่ได้
อือฮึ อือฮึ
อืมจำได้ไหม
ได้ได้ได้เขาเกลียวอืม
ที่จะไปดูที่แอฟริกาเขาเกลียวอ่ะว่า
เป็นที่แอนทิโลป
เป็นแอนทีโลปต่างๆรู้ว่าอันนี้ผมชอบนะอันนี้ผมชอบตู้นี้มากเพราะผมมันเป็นตู้ที่รวมสัตว์มาอย่างหมีขาวกับเสือโคร่งเนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ยหรือหมีแพนด้ากับเสือโคร่งเดี๋ยวเวลาถามว่าเสือโคร่งกินหมีแพนด้าเลยไหมก็บอกเอาดูสิ
ไม่เขากินคน
กินคนก็ได้กินอินเดียไง
อืม
<laughs>
อ่า
เห็นเห็นรูปใช่ไหมที่
อือฮึ
ที่ตาหนุ่มคนนั้นลงไป
ดูนะฮะ เขาชอบไอ้นี่วัวไอ้ลิงไอ้นั่นลิงอยู่ใน Pirate of Caribbean
อืม
เขาเรียกลิงกระรอก
ลิงกระรอก
อยู่ใน
เดินที่นี่ใช้เวลานาน
อเมริกันใต้
ลิง
แค่ไหนฮะเป็นวัน
บางคนอยู่สองวันยังไม่ครบเลย แล้วแต่ชอบแต่บางคนอยู่ชั่วโมงผมแนะนำว่าประมาณไม่เคยน่าจะเกินสองชั่วโมงไม่งั้นเบื่อ แต่ถ้าเกิดชอบเป็นพิเศษอันนี้ว่ากันอีกอย่างหนึ่งแต่ถ้าเกิดเดินแบบ
อืม ดูไป
ไป
ชิวๆ
เรื่อย
ตามหนังสือผมเนี่ยเดินดูเรื่อยๆก็
เรื่อยๆครับครับอืม
ๆเอาสองชั่วโมงชั่วโมงอืม
น่าชั่วโมงครึ่ง ตอนแรกสุดเนี่ยมันมีตั้งแต่สามร้อยหกสิบองศานี้คุณเมน่าดูมากเพราะว่าสุดยอดเลยก็มันเป็นกล้องเอ่อเป็นโรงภาพยนตร์สามร้อยหกสิบองศาอยู่ในตึกเนี่ยเขาเรียกตึกแจแปน
อืมอืมอืม อืม แล้วก็ฉายไปตาม
มันหมดเลยเพราะมันเป็นลูกกลมๆแล้วก็สะพานเนี่ยเป็นสะพานกระจก
อืม
ไปยืนอยู่บนสะพาน
แล้วมันก็จะเห็นข้างล่างอีกโอ
เขียนหมดเลยมันถึงเรียกสามร้อยหกสิบ
้
อืม
ไงสามร้อยหกสิบจริงๆเพราะว่าทั้งหมดเลยแล้วเป็น
อ่าฮะ อ๋อเพราะว่าถึงที่ที่มาเก๊ามันก็แค่ร้อยแปดสิบ
อันนี้หมดเลยพื้นด้วยเพราะเราต้องเราต้องยืนอยู่บนสะพานกระจก
อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะจะได้ก้มดูด้วย
เออ
เออแล้วเป็นไดโนเสาร์สู้กันเนี่ยเห็นหัวเท้าข้างบนมีเห็นหมดเลย
เออเออเออ
อืม
ฟรี
โอ้น่าสนใจ
ใช่ ส่วนอันนี้เป็นเรื่องของเกี่ยวกับญี่ปุ่นนะฮะอีกตึกหนึ่งอาจจะเออ
อืม เป็นประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น
ไม่ใช่ประวัติศาสตร์เป็นเรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติญี่ปุ่น
อ๋อฮะ
ต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดที่ตายวงปีของต้นไม้สัตว์ต่างๆพวกหอยที่พบในญี่ปุ่นเท่านั้นหอยเชลล์พันธุ์ญี่ปุ่นปูต่างๆพันธุ์ญี่ปุ่นที่จะพบเฉพาะญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นพวกรายละเอียดเกี่ยวกับญี่ปุ่นผมเอามาเขียนหนังสือนี่หลายหลายอย่างนะฮะวัวพันธุ์ญี่ปุ่นพืชเฟิร์น
อืม
อืม
ไปดูต้นไม้ที่มันใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ยมันมีกี่ชนิดต้นโรวันญี่ปุ่นเป็นยังไง
อืม
ต้นเมเปิลทำไมมีสีเขียวเหลืองแดงทำไมบางต้นมันเขียวเหลืองแล้วก็ตกรายละเอียดแม้กระทั่งไดโนเสาร์ชื่อที่ไปเล่นกับโดเรมอนจำได้ไหม
อืมได้
มีภาคภาคหนึ่งที่มีไดโนเสาร์ตัวหนึ่งที่เล่นกับโดเรมอน
อืม
อืมเนี่ยก็คือตัวเนี้ย เพราะฉะนั้น ของพวกนี้ต้องหากันเองครับ ความรู้ คือเราไม่ได้ไปญี่ปุ่นเพื่อจะไปช้อปปิ้งอย่างเดียวนะฮะคุณผู้ชมมันมีอะไรหลายอย่างสำหรับผม
อืมอืม ก็น่าเที่ยวครับเป็นจุดน่าเที่ยวมาก
มันพอมาดูเสร็จแล้วก็สงสัยว่าทำไมประเทศไทยมันไม่สร้างมันเลย
ไปชมแล้วหน่อย
เงินก็จะมีตั้งเยอะแยะไปทำอะไรหมดก็ไม่รู้นะฮะอย่างนี้เขาเรียก
ป่าชายเลน
หอยจุ๊บแจงยักษ์
อืมสมัยโบราณฮะ
ส่วนนี้เป็นแมวน้ำนี่แมวน้ำญี่ปุ่นน่ารัก หมาจิ้งจอกญี่ปุ่นที่ชอบมีเก้าหาง ถ้าเกิดใครอ่านการ์ตูนก็คงจะเข้าใจนกกระเรียนญี่ปุ่นนี่เป็นสัญลักษณ์แห่งความรักแล้วก็ที่ฮอกไกโดจะกระโดดแล้วโลดเต้นจับคู่กันอยู่คู่เดียวตลอดชีวิตหมีที่ชอบกินคนญี่ปุ่นในสมัยก่อน
อืม
แล้วคนอื่นไม่กินฮะกินเฉพาะคนญี่ปุ่น
ก็มันอยู่ในเฉพาะเกาะญี่ปุ่นมันให้มันแค่ว่ายน้ำเข้ามากินมันคนจีนนะ นะฮะปลาหมึกยักษ์ที่เราหนวดมากินกัน
อืม
นะฮะปลาญี่ปุ่นหลายแบบแล้วแม้กระทั่งหมึกดัมโบ้ รู้จักไหม
คืออะไรหมึกดัมโบ้
หมึกที่นี่นี่ปูที่เอามาทำปูอัด
อ่า
ไม่ใช่ทำปูอัดปูอัดทำจากปลาแต่นี่เลียนแบบอ่า
ที่เรียกเขาเรียกว่าภู
นี่ไงหมึกดัมโบ้นะรักไม่ใช่หมึกดัมโบ้หมึกนี่หมึกแวมไพร์หน้าตากลมๆอย่างเงี้ยนะ
อืม อืม
นะฮะคล้ายๆเอเลี่ยนจะจบหมดเวลายัง
นี่ใกล้ละใกล้ละดูไปเรื่อย
วัวหยุดนิดนึงเนี่ยวัวตัวนี้ชอบนี่วัววากิว
ๆลงมานิดนึงลงมานิดนึงฮะอืม
วากิว อ่าเห็นไหมวัวสายพันธุ์ญี่ปุ่นเวลาคุณผู้ชมกินเนี่ยขอให้ทราบว่ากินตัวนี้อยู่
จึ๊บ
เป็นวัวสายพันธุ์ญี่ปุ่นสีดำ
สีดำ
แล้วก็เนื้อเนี่ยจะเป็นไขมันของเขาเนี่ยจะเป็นไขมันโอเมก้าทรี
อ๋อ
อ่าเป็นไขมันดีที่เราที่เราชอบกินไขมันที่ไม่อิ่มเขาเรียกว่าไขมันไม่อิ่มตัวคล้ายๆน้ำมันมะพร้าว
อืม อืม
อืมกินแล้วจะช่วยสุขภาพ แล้วก็ช่วยกับกระเป๋าตังค์
อืม
กินแล้วตัวเบาเลยอะ
แพงมาก
ถ้าเกิดพันธุ์ดีๆนะพวกมัตสึโอกะหรือโกเบวาวากิวเนี่ยเป็นชื่อของวัวหมดใช่ไหมผมเคยสอนไปแล้วถ้าเกิดจากมัตสึโอกะหรือโกเบเนี่ยก็
อืม
วัวที่ต้องต้องนวดตัว
สองหมื่น
สองหมื่นต่อ
กิโล
กิโลละสองหมื่น
อืมบาทนะ
อืม กินมาแล้วสิ
อ่ามีคนเลี้ยง
<laughs> นี่ก็เลี้ยง
นี่คือเรื่องราวของพาหวานใจไปโตเกียวหนังสือเล่มใหม่ของอาจารย์ธรนะฮะเล่มที่พี่เล็กกำลังถืออยู่ตรงนี้
อ่าครับ น่า น่าหยิบอ่านนะครับ
นะครับ ใครที่สนใจไปเจอกันได้ในงานมหกรรมหนังสือแห่งชาติ สิบห้าถึงยี่สิบหก ตุลาคมนี้ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับแล้วก็กิจกรรมของสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่
ถูกแล้วครับ
สิบเก้า ตุลาที่ห้อง Meeting Room สาม กับงานภาพเล่าเรื่อง สิบ ประเทศอาเซียน
Meeting Room สามเนี่ยอยู่ในข้างในเลยหาไม่ยากฮะเดินเข้าไปถามเขาก็ได้มันจะเป็นสามถ้าเกิดใครเคยไปสามห้องติดกันขึ้นกระไดปุ๊บก็จะเป็นสามห้องติดกัน
ภาพเล่าชีวิต อ่าฮะ สามห้องติดกันใช่ไหม อ่าฮะภาพเล่าชีวิตสิบประเทศอาเซียนวันนั้นไปเจออาจารย์ธรคุณรุ่งมณีคุณวินิตรังพึ่งรวมถึงอาจารย์ปิตินะครับก็จะพูดถึงหนังสือสองเล่มนี้ครับอาเซียนสมายเนี่ยนะฮะแล้วก็ถ้าอยากจะเจออาจารย์ธรกับหนังสือเล่มใหม่วันอาทิตย์ที่ยี่สิบหกตุลากับกิจกรรมที่มีเปิดตัวหนังสือ
เห็น
อือฮึ
ชื่ออะไรนะ
อันไหนนี่ป่ะ
เปิดอะไรนะ เมื่อเปิดโลกจึงเปลี่ยนกาลาปากอส
อ่า
จริงๆชื่อกันลาปากอสเมื่อเปิดโลกจึงเปลี่ยน
ล่าไหม
ก็สับกัน แต่ไม่เป็นไรหรอกยังไงก็ขายราคาเท่าเดิม
นะฮะรวมไปถึงหนังสือทุกๆปกของอาจารย์ธรไปเจอกันได้บูธของสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์จะอยู่บริเวณโซนเดิมครับ เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง โซน สี่ เดินลงบันไดจึ้งหนึ่งก็ถึงเลยนะฮะ แล้วอะไรต่อ หมดเวลา
อืม
โทรศัพท์สอบถามสั่งซื้อรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง แปด สาม ห้า สาม และ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง แปด สาม ห้า หก คุณผู้ชมที่อยู่ไกลๆสั่งซื้อสะดวกสุด เพราะอย่างโตเกียวเนี่ยถ้าไปซื้อตามร้าน สี่ร้อยยี่สิบ ถ้าสั่งซื้อเหลือแค่ สามร้อยหกสิบบาท แถมส่งให้ถึงบ้านอีกด้วยนะฮะ
ถ้ามีบัตรอย่าลืมนะฮะ มีบัตรบ้านพระอาทิตย์ลดอีกเหลือสามร้อยสี่สิบบาท
ยี่สิบ อ่าลดไปยี่สิบบาท
อืม
วันนี้หมดเวลาแล้วครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม พี่เล็กโอภาสปฏิมานุกเกษม ดรธรธำรงนาวาสวัสดิ์ผมเกษตรชนะเสรีชัย พร้อมด้วยทีมงานกว่า หกสิบ ชีวิต
ทั้งตึกเลยนะเนี่ย
รวม
รวมแม่ค้าข้างนอกด้วย
คนคนขายขนมโตเกียวอยู่ข้างหน้าด้วย
พวกเราลาไปก่อนดูรายการย้อนหลังของเราบน YouTube พิมพ์หาคำว่าเที่ยวกับธรณ์วันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ